สุดทางตัวหนึ่งระวัง
ระวังระเบิดจะปาชิ่งนะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแล้ว
ระวัง
ตาย
เฮ้ยมันเจ็บ
อ้าวคนในห้องตาย ตายหนึ่ง ตาย
สวย
โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
ตาย
อ๋อได้ยินเสียงมันร้องนะ
ไม่ตายไม่ตายกลับไปสองตัว
ตายหนึ่ง
อยู่อยู่ตรงนั่นแหละนั่นแหละตัวเดียว
ขวาแล้วมันไฟสีเหลืองขวาแล้วขวา
ตาย ตาย ตาย
กราบสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkasaSeimo เช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Arena Breakout Infinite เหมือนเดิม คอนเทนต์ในวันนี้คือการที่ผมจะลงห้องแสนแบบชิลๆ แต่ปรากฏว่ายิ่งลงไปมันยิ่งไม่ชิล มันเริ่มเหมือนห้องสามแสนขึ้นทุกที ผมก็เลยเอาคลิปมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูในวันนี้ว่ามันเป็นยังไง Apple Mint เกม Top Up บริการเติมเกมครบวงจร เติมได้แม้กระทั่ง Arena Breakout พี ซี และ Mobile ปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้ ยู ไอ ดี ในการเติม และก็ยังมีเกมอื่นๆอีกอย่างเช่น อาร์ โอ วี Ragnarok Origin พับ จี และ Free Fire มีแอดมินคอยตอบตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงคืน บ้าไปแล้ว สามารถชำระเงินได้ทุกธนาคาร และบัตร True Money ก็ได้เช่นกัน เติมถูกเติมไวปลอดภัยไว้ใจ Apple Mint แอดไลน์อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ
อุ้ย
นี่ไง
ตอนเนี้ยที่เดิมระวังอ่ะถ้า
เออ
ถ้าวิ่งอ้อมขวาถ้าขวาจะเจอมันถ้ามันเกิด
ให้มันเจอ
เฮ้ยข้างหน้าเจอเนี่ย
ข้างหลังเราจะเจอ
เออได้ไงเจอแล้ววิ่งไปแล้วน่ะวิ่งไปแล้วน่ะ
มันวิ่งไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอ้อมหลังไปไปแบ่ง
ข้างบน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  ห้องห้องออฟ ห้องห้องเจเนเอ้ยไม่ใช่ manager กด save แล้วกด save แล้ว
เราจะดักตีมันไหมไอ้ห้องเนี้ย
ตีดิ
ถ้าตีพี่จะขึ้นจาก ขึ้นด้วยกันได้แหละดีนะ
พี่เพิ่มมาด้วยกันแล้วถ้าดูหลังให้ดีกว่า
ได้ได้ได้
มันแก๊สเราเร็วอ่ะ
ใครมีระเบิดปะ
มีมี
มี
โอ้ยติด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 
ออกมาออกมา เฮ้ยระวังขวาทาง
แปด
สุดสุดทางตัวหนึ่งระวัง
ระวังระเบิดจะปาชิ่งนะ
ตายหนึ่ง
มาเลย
ตายหนึ่งแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด เข้าเทียสองดีกว่าถอยให้
ก็ดูตรงนั้นไว้ก็ดูตรงเชื่อมไว้
อืมอืมอืม ได้ยินเสียงห้องในห้องในรูดการ์ดบุก ระวัง
ตาย
เฮ้ยมันเจ็บอ่ะ
ตายแล้ว
พี่มีเน็ตอีกนะถ้าจะให้พี่ปาบอกจะ
เออบูมถอยบูมถอยหน่อย
เออบอกเลย
ติดปืน
ก๊อตรูดการ์ดรูดการ์ดน่าจะอยู่ในรูดการ์ด ก๊อตก๊อตเปิด เอามันตายแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มีไม่มีไม่ใช่
หมดแล้วมีสองตัว <coughs>
ฝั่งเหมือนมีเสียงทางห้องดนตรี
บอสบอสยิงกันปะใช่ไหม
มีเสียงจู้อ่ะพี่เลยไม่แน่ใจ
งั้นดันออกมาแล้วใช่ไหมถ้าค่อยดันออกมาได้ป่ะข้างหน้า
มีเสียงคนเดินก่อน
ข้างในระวังนะไม่ไม่ได้มีคนดูแล้วนะ
ก๊อตก๊อตมีเสียงคนเดินทาง ฝั่งตรงข้ามมีก๊อต บันไดเจเนอเรลเยอะมากดูไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ พี่พี่แงะไปไม่ได้เลยบันไดเจเนอเรลเยอะจัด
ต้องให้บุมเล่นทั้งนั้นนะ
ไปไหน
บันไดเจเนอเรล ไม่ระวังนะ
เออ General คือฝั่งไหนฝั่งขวาเนี่ยเหรอ
ฝั่งบันไดบันไดฝั่งไอ้ปอดเชื้อบุม
อ๋อสุดทางเหรอ
ใช่ใช่แต่ซ้ายมือหน้าก่อน
มันอยู่หน้าห้องเจเนอเรลก๊อต
มันน่าจะ ไม่ อยู่นี่
มามามาเดี๋ยวเล่นให้
แป๊บนึงนะพึ่งนะเต็มเลยนะน่าจะเต็มที่เต็มอ่ะสี่ตัว
บาสต้องไปดูซ้ายสุดบาสไปดูซ้ายสุด
สี่ตัวก๊อต
บาสดูซ้ายสุด
นะ
โอเคกำลังลงไปลอยให้
อยู่บันไดตัวอยู่บันไดตัวหนึ่งนะเมื่อกี้มันปาระเบิดขึ้นมา
ห้องดนตรีมีตัวนะระวัง ตายหนึ่งตายแล้วบันไดตายบันไดตาย
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง น่าอยู่ปลอดเชื้อ
ตายอีกตายอีก
ตัวท้ายน่าจะอยู่
ห้องดนตรีระวังห้องดนตรีบูมระวังหลังทางลิฟต์ที่ลงมา
ไปเคลียร์ปลอดเชื้อให้ช่วยเคลียร์ปลอดเชื้อหน่อยได้ปะ
กำลังไป
เข้ามาแล้วเนี่ยพี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อยู่บันไดอยู่ห้องแดงปะ
ตาย ไม่รู้เปิดคนละฝั่งกันแล้ว
เข้าไปเลยเดี๋ยวเช็คเอา
ห้อง manager ไม่มีนะ
ไม่มี
เกียร์ปะ
เกียร์
แล้วไอ้ตัวที่มันวิ่งหนีมาไปไหนวะ
ก็ตรงก็สองตัวแล้วอ่ะแล้วก็ตรงที่ก็ยิงตรงหน้านั้นอีกสามเป็นสาม น่าจะตัวนี้แหละพี่ไม้ที่มันวิ่งลงไปอ่ะ
มันมันย้อนกลับลงไปเหรอ
อันนี้ต้องระวัง ระวังหลัง
อืมระวังหลังระวังดนตรีมาตรงน่าจะมาถึงลิฟติ้งแล้วล่ะคิดว่า ใครกด
<coughs> กดบันไดโกบันไดวนบันไดวน
โรลลิ่งด็อก บันได ใช่บันไดตรงทางยาวดนตรีอ่ะ
นั่นไงมันอยู่นั่นเหรอ
ก็ได้ ตีดนตรีอะมั้ง
ใครวิ่ง
ไม่ได้วิ่ง
ทางออกบูมทางออกไปแล้ววิ่งกันเต็มเลยไปปะ
ทางออกไหนทางออกไหน
ไปไหมทางออกทางออก
ทางออกยาวเหรอ
รถอะรถอะ
ทางออกกลาง
ทางออกจากรถอะ
โกดังโกดัง
อ๋อนี่ไงผมตัดได้ผมวิ่งไปถึง
ก๊อตออกซ้ายอ่ะก๊อตออกซ้ายไปดักมันอ่ะ
ไม่อยากออกเลยวันนี้กูออกแล้วแม่งมืดตึ๊บเลย
เฮ้ยมันวิ่งกันเต็มเลยมันวิ่งกันเต็มเลยตึ๊บตับตึ๊บตับเลย
ไปยังวะ ใช่
ยังไม่ไปอ่ะยังไม่ถึงยังไม่ถึงล็อบออก
ไม่ไปยังไม่ถึงยังไม่ถึงใช่
เออต้องถงบูมก่อนต้องบูมก่อน
ใช่ต้องผ่านบูมก่อน เนี่ยมันยังเดินกันอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูข้างหลังให้นะทางจะได้รอด
แต่ทำไมก็ได้ยินเสียงเหมือนมัน ไปแล้วเร็ว
เนี่ยมาละ
บอท นี่บอท อ้าวคนในห้องตาย มีคนในห้องที่ผมอยู่
เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้แหละก๊อตที่พี่บอกอ่ะ
หนีมานี่
มันวิ่งมาหลบใช่ใช่
อืม
ไอ้ใส่กระสุน
แล้วก็
โอเค
มาแล้วปะ ออกบอท
บอท
พี่ว่ามันอาจจะได้ยินเสียงยิงก็เปล่ามันก็เลยแบบมา
ตกกระจายอ่ะพี่
ตกใจตื่นมาตีสี่
แต่ตอนที่ก็ได้ยินอ่ะคือเหมือนมันวิ่งแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเยอะๆอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะเว้ย
มันไม่น่าถึงเร็วกว่าเราขนาดนั้น
มันอาจจะแบบให้คนหนึ่งไปกดโซ่อะ ก็รีบโดดลงมาไงแล้วก็ตอนก็ได้ยิน
เสียงเท้าเพื่อนมาก่อนมาก่อน
เอาเด็กกับเด็กก่อนค่อยๆไหลออก ไม่มีระเบิด
พี่จะไปสืบข่าวราชการลับให้รอแป๊บนึง
ใช่
พี่จะตัวแทงฝั่งทนแต่บอกมันวิ่งมาเยอะมันไม่น่ามาป้ายพวกนั้นอะ
เป็นไปได้พี่
ได้ตามมาบอกเดียวเอง
ไม่มีอะไรเลย
มีอะไรเหมือนกัน
อยากได้ก็ต้องโลภแบบเนี้ยอยากบวกก็ต้องโลภ
ได้ก่อนให้ระวังฝั่งตรงข้ามนะระวังฝั่งระวังซ้ายระวังซ้าย ไม่มี ยังไม่มีนะจะไม่ถ้ามีมันจะเกิดตรงนี้
ไม่มีคีย์การ์ดใครมีเปล่า
บาสมีเปล่า
ไม่มีมีแต่ Universal Key
โอเค อันสุดท้ายซะด้วย เขาไปไขให้ เอาครบหมดเลยก็เสร็จแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยพี่ไม้พี่ไม้โคบไปไหนกันพี่ไม้จะถึงแล้ว
เกมหรือเกลือ
อะไรวะ
เราไปไขเราไปรูดการ์ดก่อนพี่ไม้มาครบ ข้างนอก
เอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เขาก็เข้าไปรูดอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไป เสียงข้างล่างเลย
เออ
อยู่ตรงโรงครัวนั่นน่ะ
ตัวลิฟต์ปิดอยู่ผม
โอเค
ตรงโรงครัวนั่นน่ะอุ้ย
คือทางออกวะ
ประกาศข่าวก็มี ประกาศข่าวก็ตีกันเอาไง เปลี่ยนแผนไหม
เอามือก่อน เนี่ยข้างหลัง มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ
ประกาศข่าวอะเอาปะ รถไหลลงข้างล่างให้ไปทางห้อง อีไออะไรนะ
โพสโพส
โค้ดเออ
จะได้ไม่พี่จะได้ไม่ไปทางไอ้นั้นเจเนอเรล
ไม่ต้องกลับกลับอะไรกลับ เจโร่นั่นอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย มียิง
ตายหนึ่ง
เอ้ากำลังจะพี่พี่
ตรงไหน
ตาย
กำลังจะยิงเลยบูมพี่ พี่เห็นเหมือนบูมเลยพี่นึกว่าบอทพี่เลยไม่รีบยิง
เดี๋ยวนะมันปาระเบิดไปทางก๊อตเนี่ย แสดงว่ามันอยู่ตรงที่ประกาศข่าวเลยพี่ รถปลา
พี่เคลียร์พี่เคลียร์ห้องแดงก่อนนะ น่าจะอยู่ข้างหลังว่าก๊อตพี่ว่า
เออ
ระวังบันไดบันไดเนี้ยบันไดข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเช็คให้
ดักบันไดรอเลยใช่ไหม
บันไดทางขึ้นเหรอบันไดสี่ชั้นน่ะนะ
ใช่ใช่ข้างหลังอ่ะใช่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 
อุ้ยบอดเกิดหลังเต็มเลย บาสมาดูเผื่อมันออกประตูหลังเว้ย
อะไรนะ
บาสดูเผื่อมันออกประตูล่างเนี่ยเห็นปะสองประตูมีแค่สองประตู
โอเค
อัพโนประตูหน่อยบูมที่ก็เข้าเขาจะแบบไปไขเอา
เอ
อยู่นี่เอง ห้อง safe ห้อง safe ห้อง safe ห้ เซฟ เซฟเลย
ตาย
สวยสวย กำลังจะไขเลย
มีตัวเดียวมีตัวเดียว โมหกก่อหกเอ้ยก่อห้า
ใช่ใช่หมวกหมวกหัวดำ เช็คห้องเสื้อผ้า
มันล็อกอยู่
ห้องเสื้อผ้าเช็คแล้วไม่มีฮะ
มันล็อกโอเคมันไม่ไข
ใช่
แล้วมันหนีกันตรงไหน
แค่ห้องเสื้อผ้าไม่ได้ที่บัดอยู่
ขอเย็บก่อนนะจ๊ะ อ่าใช่แล้วห้องเสื้อผ้าสองเดียว
ก็มีทีเก้าห้าหนึ่งนะผมเก็บไม่ได้เอาปะ
โอเคเดี๋ยวไปเอาขอเย็บก่อน แม่งเห็นไฟยิงมันเมื่อกี้ ไม่ได้เลย
อุ้ยข้างหน้าพี่อีที่อยู่ละมัน
นี่ ตรงไหนสี่ชั้นเหรอ
มันบันไดชั้นหนึ่งแหละแต่ว่า มันอยู่ชั้นหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ทางเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอเค โอเค อ่าอ่าทางเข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 า
ทางอินฟาอินฟามี่อ่ะอินฟามี่อินฟามี่เออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ไม่เลยพี่ก็เลยเขาไป โอ้โหกูจะตายเฮียไม่ไหว
เขาถึงแล้วเนี่ยเขาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย
ไปไปตอนนี้มันมันเข้ามาในห้องแล้วตอนเนี้ยพี่พี่โดนถมคนเดียว
มองไม่เห็นว่าแม่งควัน
โอ้
ระเบิดไหนอะ
กูกู
ฮะ
อุ้ยใครยิงวะ
ตายแล้วมัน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 อยู่ในบันไดมันอยู่ในบันไดมันอยู่ในบันได
ไปเปล่าวะ โอเคโอเค กดแม่งตามคืออะไรวะ
ก็เปิดประตูอะ
เด้งตัวเด้ง ข้างหลังมาอีกหลังมาหน้าห้องตีหน้าห้องตีมีคน
บอดมา
มีมีคนมีคนอยู่กับ
ห้องฮิวก่อน โดนระเบิดเกือบตาย
ก๊อตหน้าห้องมาแล้วก๊อตหน้าห้องมาแล้ว ออกมาแล้วหน้าลิฟต์แล้ว หน้าลิฟต์แล้วอยู่หน้าลิฟต์แล้ว มันออกมาแล้ว มีเดทป่ะก๊อต
ผมเน็ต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 
มีนะบู
โอ้โห สามตัว
ได้เยอะ
ใช่ ตายหนึ่งตายหนึ่งก๊อตต้นนี้ตายหนึ่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลยบัสขึ้นเลย
บัสขึ้น
เฮ้ย
บัสขึ้นเลย
เลยบัสขึ้นเลยเปิดประตูขึ้นเปิดประตู
โดนระเบิด
ชั้นสองขึ้นไปชั้นสองเปิดประตู
โอ้ยจะตายโดนระเบิด
บัสขึ้นเลย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
มีเน็ตปะมีเน็ตปาไปตายเลยนะ
บัสขึ้นบัสบัส
บาสลงศพกู
เดียวเหลือตัวเดียวตัวท้ายบัส สวยตาย
เออ
หมด
ดักดักไอ้ดักข้างหลังพี่ดักข้างหลังให้
เอาจริง
ข้างหน้าระวังข้างหน้าวิ่ง
พี่ไปข้างหลังนะพี่ดักข้างหลังให้
นัดหมดแล้วด้วย
มีใครมี
ทำไมได้แต่กุญแจเรดาร์นะ
ได้
พี่ไม้จะรูดการ์ดป่ะพี่
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีแล้วไม่ได้ซื้อแล้วตังค์หมด
นัดหมดหมดแล้ว
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
แดงหน่อยไม่มี
ก็
ฝากลงฝากลงฝากลงคลิปไปแล้วบอก
ของ
จี เอ็ม ด้วยว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีปรับเรทหน่อย
<laughs>
ไม่พี่ต้องบอกว่าแบบ
แย่นะ
เฮ้ยคนตาย
ลงไปแล้วสปอนเซอร์เข้าพี่ไม้ได้
คนตาย
ไม่เป็นไรขอไม่ต้องสปอนเซอร์เข้าขอให้แบบว่า rate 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 ห้องแสงกลับมาหน่อยครับ
อ่ะ
แล้วหนักด้วย
เฮ้ย เขาเดิน ตรงลิฟต์ ไม่ก็ในห้อง
ไปก็ไปถึง
ห้อง
ลิฟต์แล้วหรอไปถึงไหนแล้วอ่ะ
หน้าประตูแล้ว
หน้าประตูบัสบัส
โอ้สองตัวสองตัวสองตัว เออ
ตาย
เออล้มล้มล้ม
เข้าไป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 
เหมือนยิงเหมือนเหมือน
ผมวิ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
สองตายสองตายสองฝั่งนี้
ทำไมรอก่อนบัตบัตดาวบัต
โอเคฝั่งนี้ตายสอง
ใช่ใช่นั่น
ดาวบัตดาว
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
อยู่นะเป็นกระสุนหกสิบนัดอะไอ้เหี้ย
โอ้ ถ้าไม่ใช่เกาะห้านะ ไม่ใช่เกาะห้าโมงหกนะ
กลับไปแล้ว
และยืนเด่นอยู่เลยตะเกีย
บอกบัสปุ๊บบัสแม่งหันมาเจอพอดีเลย
จริง
เปิดนะจะเปิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดให้ระเบิดให้แป๊บนึง สามสองหนึ่งกดเลย
น่าจะเป็นที่เดียวกันปะสองสอง แค่เดาแค่เดา
น่าจะแบ่งตีแบ่งกันมา
ใช่ใช่น่าจะเดินแบบเรา
ให้ไหมอีน่าลิฟต์ใต้เหรอ
พี่ก็ยิงเนี่ยตายสองตัวเนี่ยหน้าลิฟต์เนี่ย
โอเค
ไอตัวนี้ไอตัวนี้โดนมัดยิงกันเนี่ย
เออบาร์ดิ้งมันตายหนึ่งตัว บาร์ฮิวกันวะ
อะไรกำลังฮิวอยู่กำลังกำลัง
<laughs> โอ้แล้วแม่งเกาะอ้วนเลยบ้าไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหแม่
ยิงนะ
ใครยิง
งยิงเข้าหัว
มีคนยิงนะ
ใครยิงปืนจุ๊อะ
มีคนยิงนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่
เอาอะไรดีวะ
ฮะ ใครละใครไอ
ฮะ เสียงบังอีกแล้ว
บัก
อันนั้นฮิวใหญ่ป่ะบูม
คิวใหญ่
ของของมึงของมันหรือของมึงวะน่ะ
ของมัน
เฮ้ยมีเนตอยู่
พี่ไม้โดนเหรอ ตรงไหน
ไม่ไม่ไม่ เนต
จากไหนไปไหนบอกหน่อย
ก็ ก็ก็ พี่จะรบกวนหน่อยวะ
ตอนนี้เสียงคนทิ้งกระเป๋า รบกวนอะไรพี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไอเด็กนี่มันมันห้าวจัดเลยดิมันเอา เอส เจ มาเนี่ย
โอ้โหเฮียนี่แม่ง
ไปไปไป
ได้ เอสเจ
ว้าว
โอ้ ดังไปทั่ว แน่เสียเหรอ
อันนี้บันไดวะเนี่ยบันไดมีนะ
ใช่ ใช่
ระวัง
เดินนะเดินหน่อยเดินหน่อย
อุ้ยโหดเฮ้ยข้างหลังเรายิงกันนะเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยว่ะบูม
มี มีอยู่หน้าเราเลยอุ้ยหน้าเลยระวัง ระวังหลังดูดูดูข้างบน
ไปกดเซฟอ่ะ มีนี่คือตรงไหนมัน
บันไดเนี่ย
ยิงบอดนะ
เฮ้ยมันวิ่งไป
เนี่ยมันยิงบอดบนหัวเนี่ย
เดี๋ยวตามไปไปอยู่
เอ๊ะลงมาเลยแล้วบูม
มันเดินอยู่นะระวังไอ้ห้องนั้นนะไอ้ห้องข้างบนหัวระวังนะ
ประตูข้างบนปิดอยู่ครับ
เดินอยู่มันเดินอยู่เต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย ข้างบนเนี่ยมันกำลังเปิดประตูแล้วมาระวัง
มาดูฮะ
อยู่วงเวียนตอนเนี้ย
พี่ระวัง
ผมดูประตูอยู่ใช่ไหม
เปิดประตู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ใช่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดประตูแล้วรอ
อุ้ยโบหก
ตาย
เออโมหกไม่ตาย
ตายปะน่ะ
ตายเหรอ
เจ็บ
ตายเหรอ
เจ็บเหรอไม่ใช่เสียงมันร้องนะ
ไม่ตายไม่ตายกลับไปสองตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายแล้ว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 
มีอีกตัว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 เพื่อนมันตายเพื่อนมันตาย ชุดเต็มนะโมหกอ่ะไม่ตายโมกไม่กี้เมาตาย
ตายตายตาย
เอา ระเบิด
เฮ้ยตายพี่ปาระเบิดตาย
ตายตาย ตายตายตาย
สวย อาจจะมีอีกนะไม่รู้แต่ผมเห็นแค่สองตัว
ระวังนะครับ
พี่ไม้พี่ไม้มาก่อนก่อน โอ้ยมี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  มีเวียนเวียน
อุ้ยเจ็บวงเวียนเจ็บมากเจ็บมากแล้วพี่หลบได้พี่หลบได้เล่นก่อนเล่นก่อนพี่หลบได้ ล็อกเลยอยู่อยู่อยู่ตรงนั่นแหละนั่นแหละตัวเดียว
ตาย
ขวา
ตาย
สวย เหลืออีกตัวหนึ่งอาจจะเหลืออีกตัวหนึ่งเช็คดีๆ
ไอ้หลังหลังกล่องหลังกล่องหลังหลังตู้ไฟหลังตู้ไฟสีแดงไอ้หลัง
บาสบาสหลบบาสหลบค่อยๆบาส
หลังหลังเครื่องปั่นไฟหลังเครื่องปั่นไฟสีเหลืองขวาแล้วขวา
ตายตาย
เนต เนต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 
โอเคชุบ ช่วยช่วยหน่อย
ใครก็ได้ขึ้นไปดันน่ะ
ต้องเปิดเปิดประตูไปต้องเปิดประตูไปบาสบาส
บัสบัส บัสโยนที่เย็บให้ก่อนหน่อย
นะ
โยนที่เย็บให้ก่อนหน่อย
เอ่อกี่อันมันมีอันอันหนึ่งก่อนอ๋อ
สี่ ครับไม่มี
อันนี้ เออเอาโยนมาก็ได้
มีมีเข็มอยู่
ออกเลยก็ได้นะ
ไม่แบ่งแบ่งแบ่งไหมเอาไหมเอาเอาไหม
มีเอ้ย เนี่ยมาเก็บ
ให้
ปืน
มามาเก็บตรงนี้ไม่ได้มาเก็บ
มามานะมามาแบ่งแบ่ง
มา
มาเก็บหมวกอันนี้ให้หน่อยดิเนี่ยหมวกเนี่ย
ให้ใครวิ่ง
ได้
หัวมิกกี้เมาส์เหรอ
วิ่งอยู่
วิ่งครับ
วิ่งอยู่
เนี่ยเออแสนเจ็ดอ่ะไม่รู้ว่ามันเอาไปขายได้เปล่า
ตรงไหนปืนเหรอ
นี่ศพเนี่ยศพนี้มีปืนมีปืนมีลิกอะ
ไหนมีอะไรแบ่งบ้างไหม
ข้างหน้าตอนต้นเกมอะได้ยินเสียงนะระวัง
โอเค ทำอะไรก็กูอยู่
ใครแฟดมา บอท
เออ
เฮียกูตกใจหมด
ตอนแรกนึกว่าพี่ไม้แต่หันไปอ้าวพี่ไม้อยู่ไกลนี่หว่า
วางข้างบน
ไหนอะ
อุ๊ย
แดง
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โหตายเลย
เกม
โอ้ที่เดิมเลยว่ะ
อัตภัยร้ายแรงอ่ะไอ้เหี้ย
สยอง
ห้ามออกเด็ดขาดเลยพวกไอ้เหี้ย
ไม่กงไม่กดนะเซฟไปบอกเลย ยิงอย่างเดียวก็รวย
เสียงใกล้ๆไอ้โซนใกล้ไม่มีใช่ปะ
โอ้ยเพราะเราเร็ว
แต่ดูแล้วมันน่าจะเข้าสองทางอ่ะ
รอให้เลยพี่
หน้าสองทางพร้อมกันเลย
อืม
เน็ตให้
โดดไปทางหน้าบูม ไปอยู่ทางหน้าบูมบัส
ตายล้มตาย
รอบัสอย่าไม่ไม่ต้องบัสบัสเล่นพี่ไม้ดีแล้วเขาเขาชอบอยู่ก็ได้ป่ะล่ะเขาโยนเน็ตไป ไปเลย
บัส cover ไว้
ใช่อยู่ฝั่งขวาอยู่ตรงหน้าลิฟต์อะแถวหน้าลิฟต์เคลียร์ฟ้าแล้วนี่เห็นแสงเห็นแสงอยู่
แต่มันมีตัวที่ชิดพี่ตัวหนึ่งอะเนี่ยเดินชิดๆอยู่ตรงกำแพงพี่เลยเนี่ยซ้ายพี่เนี่ย
อืม
เฮ้ยมันโดนยิงไอตัวชิดอะ
ใช่ใช่
มันโดนมันโดน บันไดปัดเชื้อยิง
มันแต่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
อ่ามันโดนบันไดปัดเชื้อยิง
ตายหนึ่ง
สวย
โดนยับ โอ้
ปอเชียวิ่งมา
หน้าพี่มาแล้วหน้าพี่มาแล้วหน้าพี่มันถอยมา
ยิงกันเองยิงกันเองยิงกันเอง ยิงกันเอง
พี่ไม้ระวังด้วย
เอามันมันไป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 ตีกันตรงไม่ได้ตรง
มันรู้ศพมันรู้ศพ
ตรงลิฟต์ตรงลิฟต์
มีระเบิดมีระเบิด
ตาย
มีตรงนี้มีระวังยายา
ตรงลิฟต์ตรงลิฟต์ระวังตรงลิฟต์
มันเห็นมันเห็นตัวมันมันมัน
เฮ้ย บันได General
มาระเบิดเลย
ยืนกล่อง
มีบาบาถอยถอยถอยบันได General ไหมมันมันบันได General มันเล็งอยู่ ตัวปลอดเชื้อยังเหลืออยู่นะ
มันมันยืนบนกล่องเนี่ยบูมกับอีนี่ บัดเชื้อระวังนะ มาร์ค ตัวนั้น เฮ้ย ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ได้ยินนะ
โอ้เอ้าโดน คือปลอดเชื้อ
ซ้ายขวา
ไอหนึ่ง
ปลอดเชื้อเออเนี่ยตรงนั้นอะเออเนี่ยเนี่ยตรงนั้นเออบันไดนั้นระวังนั้น
อ๋อมันออกทางออกหลัก
ต้องเดินไปเคลียร์ปลอดเชื้ออีกรอบหนึ่งปะ
ตาย
ฮะ
ตายอันนี้ตายแล้วอันนี้ของ
อีกตัวนึง
โอเค
จริงใช่มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้บูมเล็งอยู่
ไหนวะ
อ้าวกูยิงไงตัวเดิม ไอตัวที่ยิงกูเนี่ยแหละ
โอ้ย
เอาเพนไหมก่อน
ก๊อตสามนาทีนะ
ได้แล้วได้แล้วโอเคมีปืนนะวัดเก็บได้นะ เดียวเก็บไปได้แล้ว ออกไหนดีเราอ่ะ
เนี่ยลงรถเนี่ยมันออกได้เลย
ไปดีกว่า อ๋อมันกดแล้วใช่ไหม
อืม ระวังมีคนก็ <coughs> หมดสักทีเยอะ
อืม
อืม
ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ